รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอาย เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
สนับสนุนเด็กไทยกล้าคิดกล้าทำ กลุ่มปตท ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา
บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน
ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน
เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
คนมีฝันให้มี
ฉันเดินตามรอยเท้าอันรวดเร็วของพ่อโดยไม่หยุด ผ่านเข้าไปในป่าใหญ่ น่ากลัว ทึบ แผ่ไปโดยไม่มีที่สิ้นสุด มืดและกว้าง มีต้นไม้ใหญ่เหมือนหอคอยที่เข้มแข็ง พ่อจ๋า ลูกหิวจะตาย และเหนื่อยด้วย ดูสิจ๊ะ เลือดไหลออกมาจากเท้าทั้งสองที่บาดเจ็บของลูก ลูกกลัวงู เสือ และหมาป่า พ่อจ๋า เราจะถึงจุดหมายปลายทางไหม ลูกเอ๋ย ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนดอกที่มีความรื่นรมและความสบายสำหรับเจ้า ทางของเรามิได้ปูด้วยดอกไม้สวยๆ จงไปเถิด แม้มันจะเป็นสิ่งบีบคั้นหัวใจเจ้า พ่อเห็นแล้วว่าหนามตำเนื้ออ่อนๆของเจ้า เลือดของเจ้า เปรียบดั่งทับทิมบนใบหญ้าใกล้น้ำ น้ำตาของเจ้าที่ไหลต้องพุ่มไม้สีเขียว เปรียบดังเพชรบนมรกตที่แสดงความงดงามเต็มที่ เพื่อมนุษยชาติจงอย่าละความกล้าเมื่อเผชิญกับความทุกข์ให้อดทนและสุขุม และจงมีความสุขที่ได้ยึดอุดมการณ์ที่มีค่า ไปเถิด ถ้าเจ้าต้องการเดินตามรอยเท้าพ่อ
ช่วงพลังงานต้องสงสัย สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.
เหตุผลที่ว่าทำไมต้องอ้างอิงราคาตลาด เพราะตลาดเป็นแหล่งซึ่งมีคนทั้งผู้ซื้อและผู้ขายมาชุมนุมกันอยู่เยอะมาก อย่างเช่น คนเอเชียใช้น้ำมัน จีนก็ใช้ญี่ปุ่นก็ใช้ถามว่าจะอ้างกันที่เท่าไหร่ดีจะตกลงซื้อขายกันเนี่ยคุณก็ต้องไปเทียบใกล้เคียงกับ ตลาด คนเป็น10เป็นร้อยเขาตกลงกันว่าวันนี้ราคาน้ำมันที่จะซื้อเนี่ย50เหรียญต่อบาร์เรล ถามว่าเราจะเอากับเขาด้วยไหมเราต้องมีจุดอ้างอิงที่มันดูแลยุติธรรมที่สุด ราคาในตลาดโลกเนี่ยมันมีอยู่3ตลาดใหญ่ๆ ที่อเมริกาเราใช้น้ำมันอ้างอิงที่เราเรียกว่าตลาด NYMEX หรือ New York Mercantile Exchange อันนั้นเป็นตลาดใหญ่ที่สหรัฐอเมริกา ใช้น้ำมันดิบที่เรียกว่าน้ำมัน WTI West Texas Intermediate นะครับถ้าเป็นตลาดในยุโรปก็จะมีแหล่งผลิตน้ำมันดิบจากทะเลเหนือ ใช้น้ำมันอ้างอิงที่ว่า Brent ตลาดที่ซื้อขายเป็นตลาดเราเรียกว่า International Commodity Exchange ICE อยู่ที่ลอนดอน ส่วนในภูมิภาคย่านเนี่ยเนื่องจากสิงคโปร์เนี่ยเป็นช่องทางผ่านของเรือที่บรรทุกน้ำมัน ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ต้องผ่านช่องแคบมะละกา สิงคโปร์อยู่ในทำเลที่เหมาะมาก สิงคโปร์ก็เลยตั้งตัวเองเป็นศูนย์กลางในการ กลั่นน้ำมัน ในอดีตประเทศไทยเราก็ซื้อน้ำมันสำเร็จรูปจากสิงคโปร์ แล้ววันดีคืนดีประเทศไทยก็ตั้งโรงกลั่นขึ้นมาเอง ราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ย เป็นราคาที่เราอ้างอิงสิงคโปร์จริง สุดท้ายการซื้อขายเป็นความพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ที่สำคัญคือรัฐบาลเป็นคนกำหนดกลไกราคา เช่นเราใช้ระบบที่เรียกว่า import parity คำว่า import parity แปลว่าอะไร แปลว่าเราประเมินว่าราคาหน้าโรงกลั่นควรเท่ากับราคาน้ำมันจากสิงคโปร์บวกด้วยค่าขนส่ง และค่าประกันภัยค่าเสียหายระหว่างทาง นี่คือสิ่งที่เป็นสูตรที่รัฐบาลคิดขึ้นมา เพื่อจูงใจให้คนมาสร้างโรงกลั่นในประเทศไทย ขณะเดียวกันราคาที่เราเติมอยู่ในหน้าปั๊มทุกวันนี้มันไม่ใช่เป็นราคาเฉพาะเนื้อน้ำมัน มีราคาของภาษี ภาษีสรรพสามิตภาษีมูลค่าเพิ่ม กองทุนน้ำมันสิ่งที่รัฐเรียกเก็บ
ราคาน้ำมันอ้างอิงที่ตลาดสิงคโปร์ไม่ใช่ราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่ประกาศโดยรัฐบาล หรือโรงกลั่น หรือราคาขายปลีกในประเทศสิงคโปร์นะคะน้องๆ แต่เป็นราคาซื้อขายน้ำมันระหว่างผู้ค้าน้ำมันมากกว่า 300 รายในภูมิภาคเอเชีย ที่ได้ตกลงซื้อขายผ่านตลาดกลางที่สิงคโปร์ค่ะ ซึ่งการที่ประเทศไทยเลือกที่จะอ้างอิงราคาน้ำมันสำเร็จรูปจากสิงคโปร์เพราะสะท้อนระดับราคาที่สมดุลกับกลไกระบบการค้าเสรีของตลาดในภูมิภาคนี้ ซึ่งยากต่อการปั่นราคา อีกทั้งการเปลี่ยนแปลงของราคา ก็ยังสอดคล้องอย่างเป็นสากลกับตลาดซื้อขายน้ำมันอื่นๆทั่วโลกนั่นเองค่ะ
กล้าคิดกล้าทำ
ช่วงกล้าคิดดี สนับสนุนโดย ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
โลกแห่งใหม่ของเราที่เรา
กล้าคิดดีในวันนี้จะพาน้องๆไปย้อนอดีตเรียนรู้ประวัติศาสตร์บางส่วนของประเทศไทยเรา ผ่านลวดลายบนหน้าเหรียญกษาปณ์กันค่ะ
เหรียญเนี่ยอยู่กับมนุษย์มาเป็นพันปีนะครับ เหรียญกษาปณ์รุ่นแรกๆที่ทำก็ตั้งแต่สมัยโรมันเป็นพันปีมาแล้ว ปีไหนทำเหรียญทองคำเยอะแสดงว่ายุคนั้นการค้าขายดี ยุคไหนทำเป็นเนื้อดีบุกเนื้อดินหรือเนื้ออย่างอื่น ก็แสดงว่ามูลค่าในการค้าขายอาจจะไม่ดีนัก สมัยก่อนเนี่ยคนไทยนะครับจะใช้เงินตาม มูลค่าโลหะเต็มๆ เช่น เงิน 1 บาทนะครับก็จะเป็นพดด้วงเป็นเงินแท้ๆหนัก 1 บาทนะครับอาจจะหย่อนกว่านิดหน่อยเพราะว่ามันจะมีค่าศูนย์เพลิงนะครับเงินพดด้วงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของชาวสยามเลย เราใช้มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย 700-800 ปีมาแล้วนะครับเงินสมัยโบราณเนี่ยไม่มีบอกว่าอันนี้ 1 บาท อันนี้ 2 สลึง 50 ตังค์แต่คนรู้ได้ด้วยน้ำหนัก เราใช้เงินพดด้วงจนถึงสมัยรัชกาลที่4นะครับดังนั้นเนี่ยแผ่นดินในหลวงรัชกาลใดเขาจะตอกตาประจำรัชกาล เช่นรัชกาลที่1นะครับก็จะเป็นตาอุณาโลมรัชกาลที่2ก็จะเป็นตาครุฑนะครับ รัชกาลที่3เป็นตาปราสาทนะครับคือพระนามเดิมท่านชื่อว่าทับทับก็แปลว่าวิมานแต่ว่าใช้วิมานก็คือปราสาทนั่นแหละนะครับรัชกาลที่4ท่านก็เป็นนามพระจอมเกล้าเป็นมงกุฎเนี่ยครับเป็นจอมเกล้าหลังจากรัชกาลที่4เนี่ยเนื่องจากว่าการค้าเนี่ยเจริญมากนะครับเงินพดด้วงเนี่ยในการทำเนี่ยใช้คนใช้ตีนะครับใช้เอาเงินมาตัดให้ได้น้ำหนัก แล้วก็ตีให้เข้ารูปนะครับแบบนี้แล้วก็ตอกตาจักรตอกตาแผ่นดินตอกตาประจำรัชกาลแต่เนื่องจากมันไม่ทันเนื่องจากการค้ามันเจริญมาก รัชกาลที่4ก็เลยสั่งเครื่องผลิต เหรียญกษาปณ์มาจากประเทศอังกฤษนะครับรุ่นแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญบรรณาการนะครับก็คือทางรัฐบาลอังกฤษเนี่ยได้ ส่งเครื่องทำเครื่องเล็กๆมาให้เป็นบรรณาการนะครับก็ได้ตีเหรียญตัวนี้มานะครับได้ไม่เยอะได้ประมาณ 2,000 กว่าเหรียญเท่านั้นเครื่องก็ชำรุดนะครับแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับก็ประมาณ 159 ปีมาแล้วที่คนไทยได้ใช้เหรียญแบนอันนั้นคือจุดเริ่มการเปลี่ยนผ่านจากเงินพดด้วงมาเป็นเหรียญแบนนะครับเหรียญแต่ละเหรียญกว่าจะไปค้นประวัติเนี่ยนะครับมันใช้เวลายาวนานนะครับกว่าจะไปดูแยกแต่ละพิมพ์แยกแต่ละเนื้อแต่ละโลหะแล้วก็ไปดูวิธีการผลิตของแต่ละยุคเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับการศึกษาเหรียญหนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะทำเขียนหนังสือได้เป็นเล่มเลยนะครับเช่นเหรียญแต้เม้งเนี่ยครับ เหรียญแต้เม้งสมัยรัชกาลที่4นะครับเหรียญนี้ปัจจุบันก็ราคาแพงมากนะครับและปรากฏว่าเป็นเหรียญไทยเหรียญเดียวที่มีภาษาจีนด้วยแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของประเทศไทยและประเทศจีนนะครับเหรียญนอกจากเป็นการสะสมแล้วเนี่ยยังแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางการทูตการติดต่อคบค้ากับประเทศต่างๆนะครับอย่างบ้านเราก็ติดต่อกับประเทศจีนเยอะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนอกจากมีชื่อไทยแล้วอย่างรัชกาลที่4ท่านก็มีชื่อจีนด้วยนะครับเหรียญนี้น้องๆอาจจะเคยเห็นนะครับเขาเรียกว่าสตางค์รูนะครับคือลักษณะของสตางค์รูเนี่ยเราได้ต้นแบบมาจากประเทศจีนประเทศจีนใช้มาเป็นพันปีแล้วแต่เราเนี่ยเริ่มใช้สตางค์รูตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนระบบเงินตราด้วยนะครับเปลี่ยนจากระบบสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นไพเฟื้องสลึงบาทตำลึงช่างนะครับก็คือ2ไพเป็น1เฟื้อง ก็ไล่ไป4สลึง1บาท4บาทเป็น1ตำลึง20ตำลึง1ชั่งนะครับจะเปลี่ยนเป็นระบบสตางค์เพื่อให้มันเป็นเดซิมอลระบบทศนิยมนะครับก็คือ100สตางค์เท่ากับ1บาทเป็นการเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนจากระบบเงินตราจากเดิมมาเป็นระบบสตางค์นะครับก็เลยมีการเปลี่ยนพวกนี้มาหลังจากนั้นการค้าดีขึ้นมาอีกก็มีการผลิตธนบัตรนะครับเพราะว่าเงินที่เรา ใช้กันเนี่ยมันไม่พอนะครับสมัยรัชกาลที่5ก็มีการผลิตธนบัตรแล้วก็มีตั้งแต่10บาท20บาทนะครับ5บาทก็มีนะครับสมัยรัชกาลที่5เนี่ยท่านก็เริ่มหลายๆเรื่องซึ่งเป็นธรรมเนียม ปฏิบัติในยุโรปนะครับท่านก็ตามอย่างของประเทศอังกฤษเหมือนกันก็คือเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผลัดแผ่นดินนะครับเปลี่ยนรัชกาลเนี่ยท่านก็รัชกาลที่ถัดมาเนี่ยจะ ทำเหรียญซึ่งผินพระพักตร์เบื้อง ตรงกันข้ามกับพระองค์เดิมนะครับเพื่อให้เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนประชาชนที่อยู่ห่างไกลซึ่งไม่ทราบข่าวนี้จะได้ทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผลัดแผ่นดินแล้วอันนี้คือสิ่งความหมายสำคัญในยุคนั้นที่ทำนะครับก็เป็นพระราชธรรมเนียมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วก็ปฏิบัติเรื่อยมานะครับอันนี้จะเห็นทั้ง3รัชกาลนะครับรัชกาลที่5รัชกาลที่6รัชกาลที่7รัชกาลที่7ก็จะผินพระพักตร์ตรงกันข้ามกับรัชกาลที่6นะครับ มันมีอยู่เรื่องนึงซึ่งเกิดขึ้นในอดีตมาแล้วนะครับในสมัยรัชกาลที่5เนี่ย มีการผลิตเหรียญกษาปณ์ที่เป็นเนื้อดีบุกคือสมัยนั้นเกิดอะไรไหมฮะดีบุกราคาแพงพอดีบุกราคาแพงทองแดงราคาแพงมากคนแอบเอาเหรียญไปหลอมแล้วส่งโลหะนี้ออกไปต่างประเทศนะครับนี่เกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่5จน คนชาวบ้านเนี่ยไม่มีเงินที่จะเงินปลีกที่มาซื้อสมมุติว่าเราต้องการซื้อมาม่าซอง5บาทแต่เราไม่มีเรามีแบงค์20อย่างเงี้ยมันทำให้การค้าการขายชะงักไปเลยนะครับท่านเลยแก้ปัญหาโดยการผลิตธนบัตรออกมาชั่วคราวในการใช้เป็นเวลา8เดือนระหว่างที่สั่งเหรียญจากประเทศอังกฤษออกมาฮะแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกในสมัยรัชกาลที่9เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเกิดช่วงสั้นๆคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับซึ่ง นิกเกิลราคาแพงมากนะครับ แล้ว ถ้ายังมีคนอายุเท่าผมและจำได้มันยังมีอยู่ช่วงหนึ่งปีหนึ่งสองปีที่เหรียญบาทไม่มีใช้เลยนะครับขาดแคลนเหรียญบาทเนื่องจากว่ามีประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ทางใต้เนี่ย แลกเหรียญนี้ไปทั้งหมดเลยเป็นล้านๆเหรียญแล้วก็ไปหลอมเป็นโลหะแล้วส่งออกไปนะครับว่าทำให้ ตอนนั้นที่ไม่ออกข่าวเพราะว่า ยิ่งคนรู้ว่ามันแพงมันก็จะยิ่งมีปัญหาเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะก็เลยไม่ได้เป็นข่าวดังแต่ว่าคนจะสังเกตว่าเหรียญบาทไม่มีใช้ทำไมธนารักษ์กรมธนารักษ์ผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอเนื่องจากอย่างเงี้ยฮะมูลค่าเหรียญโลหะมันเกินมูลค่าหน้าเหรียญแล้วนะครับปัจจุบันก็เลยกลายเป็นเหล็กไงฮะ เพื่อให้มันถูกลงนะครับก็ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย มูลค่าของโลหะที่ใช้ผลิตเหรียญมันเกินกว่าเหรียญเนี่ยแน่นอนมันจะเกิดปัญหานั้นอีกนะครับก็คือประวัติศาสตร์ที่มันเกิดซ้ำรอยนะครับ
ได้เห็นความเป็นมาของเหรียญกษาปณ์ในยุคต้นของไทยเรากันไปแล้ว ช่วงหน้าจะพาน้องๆขยับเข้ามาใกล้ตัวกันอีกสักนิด ไปชมเหรียญหลากหลายรูปแบบในสมัยรัชกาลที่ 9 กันค่ะ
KlakidKlatum
ช่วงกล้าคิดดี สนับสนุนโดย ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
ของเรา ที่เรา
เหรียญที่เราจับจ่ายซื้อของกันตามปกติในทุกวันจะเรียกว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะคะน้องๆ แต่ก็ยังมีเหรียญกษาปณ์อีกชนิดหนึ่งที่จะผลิตขึ้นในโอกาสสำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติ แต่ไม่สามารถชำระหนี้ตามกฎหมายได้ ที่เรียกกันว่าเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกค่ะ
เหรียญประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจก็คงต้องเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ 9 เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญแรกนะครับในสมัยท่านนะครับก็คือเหรียญบรมราชาภิเษกนะครับพุทธศักราช 2493 เหรียญกษาปณ์กับเหรียญที่ระลึกต่างตรงนี้แหละครับตรงที่ว่าเหรียญกษาปณ์เนี่ยเขาจะมีราคาหน้าเหรียญด้วยสามารถเอาไปชำระหนี้ทางกฎหมายได้เหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 9 ที่หายากมากที่สุดแล้วก็เหรียญที่ประชาชนสนใจนะครับแต่ว่าไม่ได้หายากเท่าเหรียญแรกก็คือเป็นเหรียญครบ3รอบหรือบางคนเขาเรียกเหรียญมหาราชถ้าน้องๆยืนเห็นคุณตำรวจจะห้อยเหรียญเนี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เหรียญทองคำแบบนี้ทหารตำรวจจะใช้กันเยอะแขวนที่หน้าอกเสื้อนะครับเหรียญมหาราชทองคำก็สร้างเมื่อปี 2506 นะครับตอนนั้นท่านครบรอบ3รอบนอกจากเหรียญตัวนี้แล้วนะครับเหรียญที่มีความสำคัญ ไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือเป็นความภูมิใจของพระสงฆ์นิกรด้วยก็คือเหรียญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ ทรงมีพระราชกรณียกิจนะครับมีโครงการมากกว่า 4,000 โครงการนะครับท่านเป็นผู้ที่ริเริ่มโครงการฝนหลวงไม่เคยมีใครคิดว่ามนุษย์เนี่ยเราสามารถจะสั่งให้ฝนตกตรงไหนได้ใช่ไหมท่านก็คิดค้นวิธีการนะครับจนจดเป็นสิทธิบัตรด้วยนะครับแล้วท่านก็ได้รับ ทูลเกล้าถวายรางวัลนะครับเรื่องของสิทธิบัตรนะครับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกด้วยซ้ำนะครับอย่างเหรียญนี้เขาจะเขียนว่าการพัฒนานะครับชีวิตของเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับใช้ภาษาอังกฤษว่า Sustainable Development for a Secure Future นะครับอันนี้ก็เป็นของ FAO ทำเหรียญทูลเกล้าถวายมาแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรทางรัฐบาลเห็นว่ามันมีความสำคัญก็เลยทำเรื่องมาที่ กรมธนารักษ์เพื่อให้ธนารักษ์เนี่ยทำเหรียญพิเศษ ให้ประชาชนได้รับทราบว่าท่านได้รับทูลเกล้าถวายเป็นรางวัลนะครับซึ่งมีความสำคัญเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเขาเรียกว่ารางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์นะครับรางวัลนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยนะฮะจะเป็นรูปถ้วยนะครับสีเงินเงินนะครับด้านหน้าจะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเหรียญนี้ผลิตเมื่อปี 2549 นะครับสหประชาชาติในโคฟี่อนันต์เนี่ยทูลเกล้าถวายถ้วยนี้นะครับทูลเกล้าถวายถ้วยนี้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็เป็นรางวัลที่คนไทยก็น่าจะภาคภูมิใจที่ เรามีพระมหากษัตริย์นะครับที่ทรงงานเพื่อพสกนิกรอย่างแท้จริงเป็นเวลายาวนานมีการพัฒนาที่เราสามารถจับต้องได้อย่างแท้จริง ครับในเรื่องของเหรียญนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆเก็บเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งที่ น้องจะได้เลยนะครับในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับเราสามารถเห็นอย่างเหรียญ2เหรียญเนี่ยถ้าเราดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนกันนะครับแต่เหรียญหนึ่งเนี่ยจะเขียนว่าสยามรัฐเหรียญหนึ่งจะเห็นว่ารัฐบาลไทย เมื่อน้องๆเห็นเนี่ยน้องจะเห็นเลยว่าอ๋อประเทศไทยเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ใช่แค่ชื่อประเทศไทยนะมีชื่อสยามด้วยในยุคก่อนน้องๆก็สามารถที่จะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านหน้าเหรียญนอกจากนี้เราก็จะได้ของความภูมิใจนะครับตั้งแต่เงินพดด้วงเราสามารถเราเห็นศิลปะวัฒนธรรมผ่านหน้าเหรียญการออกแบบเหรียญแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะแตกต่างกันไปและหลายคนเนี่ยอาจจะชอบ ท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีชอบงานอาร์ตของท่านแต่ว่าจะมีสักกี่คนที่ได้เก็บงานอาร์ตที่อาจารย์ศิลป์พีระศรีได้ทำแต่คนที่เก็บเหรียญเราสามารถที่จะมีงานอาร์ตของอาจารย์ศิลป์พีระศรีเก็บได้นะครับถ้าน้องๆเก็บเหรียญรัชกาลที่7เนี่ยจะเป็นงานอาร์ตที่อาจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นคนออกแบบท่านเป็นคนปั้นรูปแบบเหรียญของรัชกาลที่7นั่นคือสิ่งที่เป็นงานอาร์ตของอาจารย์ศิลป์พีระศรีที่ราคาถูกมากแล้วเราก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของเก็บเป็นที่ระลึกได้ว่าอ๋อนี่คือประติมากรรมของสุดยอดศิลปินในยุคนั้นคนที่เก็บเหรียญมากๆนะครับเก็บเหรียญแล้วก็เก็บได้ดีเนี่ยจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนนะครับคนที่สามารถเก็บเหรียญมันต้องมีการดูแลนะครับการจับเหรียญต้องจับขอบต้องดูแลเขาอย่างดีนะครับไม่อยู่ในที่ชื้นนะครับไม่เอามือไปสัมผัสด้านหน้าเหรียญอย่างนี้ทำให้เหรียญเสียราคา ทำให้คนเรารู้จักที่จะค้นคว้านะครับเมื่อไหร่ที่เราเป็นคนที่ชอบค้นคว้าเราชอบอ่านหนังสือนะครับความรู้เป็นสิ่งที่จะนำพาให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครเอาจากเราไปได้เพราะว่ามันไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองความรู้เราสามารถที่จะไปต่อยอดเราสามารถที่จะไปช่วยคนอื่นเราสามารถที่จะไปพัฒนาไปปรับปรุง ให้ดีอย่างน้อยเราก็เป็นส่วนเล็กๆของ คนในแผ่นดินนี้ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบ้างนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่น้องๆเนี่ยซึ่งต้องเป็นคนสำคัญในอนาคตเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีวินัยมีความใส่ใจมีความละเอียดรอบคอบก็สามารถช่วยให้ พวกเราให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองได้ในอนาคตครับ
การเป็นนักสะสมนั้นไม่ว่าน้องๆจะสะสมอะไร ก็ให้ประโยชน์กับตัวเราทั้งนั้นนะคะ เพราะด้วยเวลาที่ผ่านพ้นไป ของสะสมเหล่านี้จะให้ทั้งความรู้และคุณค่าแก่เรามากขึ้นในทุกๆวันเลยล่ะค่ะคำว่าเก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่าแล้ว ไม่ใช่คำที่เกินจริงเลยใช่ไหมล่ะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี กลุ่มปตท ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอาย เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ